เอาสรุปแล้วมีโชค
แม่นบ่ค่ะ
มีโชคแน่นอน
โอ้ สา
มีโชคอยู่แล้ว ผู้ใดเบิ่งก็มีโชคนำกัน สำหรับ
พอเลขออกแล้ว
ยัง
กรี๊ดได้ไหม ขอกรี๊ดได้ไหม
ขอกรี๊ดได้ไหมวันนี้
ขอกรี๊ดได้ไหม จะเป็นปอบไหมเนี่ย
เออ หลายงวดแล้วเด้
หลายงวดแล้วเด้
งวดนี้ก็อยากเป็นปอบอีกเด้
ให้เป็นตั้งแต่เด้อ
โอ้ย อย่าเป็นดูหลาย
เอาสรุปแล้ว 03803
บ่แม่น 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 บ่แม่น
069
แน่ 069
069 079
เออ มันหลายตัวพี่น้อง 083 ก็มี เพราะว่างูมันขดเด้ มันหลายตัว มันขดอยู่ในพูน
เอา ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคน
ครับ
ใช่ เพราะว่างูมันเป็นเกล็ดๆ ไง
คุณน่ะ ทะเบียน
แล้วก็งูก็เป็น 9
ทะเบียนรถคันเราขี่มาพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ แล้วฝันได้ฝันแล้วขี่รถมาพุ่นน่ะ
นั่น
เออ พี่น้องเบิ่ง เออนะ
เอ้ย
เราขี่มา
เออ อายุเท่าไหร่ซอ 30 เท่าไหร่
39
นั่นสิ
อุ้ย นี่เห็นบ่
39
ซื้อลง 40 ซอฝันตอนไหนครับ ซอฝันตอนไหน
ตั้งสิฝันประมาณเที่ยงๆ นี่แหละ
นั่น ฝันเที่ยงซื้อลง 38 ครับผม นั่น 38 83
40 ซะเตี่ย
38 39 40 บาท
เออ แม่นครับ 38 39 เอ้า
เสียงเอาเด้อครับพี่น้อง
โชคดีเด้อนะครับ
เบิ่งเอานะครับ
มันมาเฮงๆ
ข่อยอย่าฟ้าว ข่อยบ่ทันพ่อแหม
โอ้ยเนาะ
ซอก็ว่าอัน ซอก็ว่า โอ้ย มาเมื่อยๆ แทนที่สิได้ย่างขึ้นไปพักผ่อน เมื่อยอีหลีว่ามาพ้อพวกยูทูบ
เมื่อยนำเจ้านี่ล่ะ
มาดันให้ผู้เจ้าเขาได้ปั้นนั่น อันนี้ให้นี่เรา
อันใด
อันไหนครับ
ปั้นวิว ยอดวิว ของอันน้องชมพู่
แม่น
เพลง
ผัวป๋า
ผัวป๋ากะงามโลด
งามโลดนะครับ ตอนนี้ติดสามมาแรงครับ
ตอนนี้
สามมาแรงครับ
สามมาแรงนี่จะไอ้
คืนนี้ลุ้น
เงาะนี่
นี่ครับ ผู้นี้ผู้บอกว่าสิแก้ผ้าแล่นอ้อมโดมครับ
นี่ นี่ล่ะ นี่ล่ะ
เบิ่งหน้าตา บ่เว้าบ่ปากบ่ติงเข้าไปเลย
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว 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 ผู้ใดยกกล้องก่อนหมู่ การใช้ลงแล้วบัดนี้
ลงแล้ว
ลงแล้วก่อนหมู่ ต้นลงแล้วบัดนี้
ลงแล้ว
ที่สอง ลงแล้วบัดนี้ กล้องสาม กล้องสี่พ่อบัดนี้ บ่ทันพ่อกล้องสี่ อันนี้พ่อไว้ยัง
ลงขึ้นแล้วครับ ลงขึ้นอีก
มี
ตั้งไลฟ์สด
เออ ไลฟ์สด
บ่ได้ไลฟ์ครับ บ่ได้
กล้อง แสดงว่ากล้องหนึ่ง
ผู้ใดไลฟ์สด
บ่ได้ไลฟ์ บ่ได้ไลฟ์ บ่ได้ไลฟ์
ไลฟ์สดกิน
ลงขึ้นอีกซื่อ
บอกแล้วโหลดว่าไลฟ์แล้วจังบ่ลง
ๆ อ๋อ
เออ คันเฮาไลฟ์สดเนี่ยเราบ่ลงได้คลิปน่ะ เขาไลฟ์สดตัวพ่อ
<laughs>
ตายบ่บาดนี้ก็มนต์แท้ข้างโคกเจริญอยู่หวานหมู่เขาเศร้าเบิดแล้วมีผู้ใดปากผู้ใดติง
เอา เอาบอสกระทายเอาผู้เดียวซะที
เออกระทายผู้เดียวแล้ว ตอนแรกแม่อันผู้นั้นผู้นี้ถือกล้องเขาก็พากันเว้าถามซ้อเด้ มาถ่ายแล้วเครื่องไผเครื่องมันบาดนี้
เงียบกิ๊บ
เงียบ ไม่ผู้ใดสนใจข่อยเลย ควบควบควบ อัพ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 
อันปลั๊กไฟฟ้าอยู่ไสครับซ้อ ผมสิไปถอดออก อย่าไล่สิได้ตาประมูล
นี่มาถามผู้นี้แน่ หนักใจอยู่นี่ นี่เครียดอยู่นี่ บ่ปากบ่บอกกับไผนี่
แก้หมดเลยติ แก้ออมลมน่ะ
เอาคลิปนี้ซ้ำนี่แหละพี่น้องขอบคุณพี่น้องครับทุกท่านหมู่ครับนะครับ คลิป
แก้เบิดจังได๋เลย
คลิปจะเว้นเดี๋ยวขออนุญาตลงหลังคลิปนี้ครับขอ
เฮ็ดจังได๋ก็เขาเจ้าจังสิบ่ถ่ายเฮ็ดจังได๋ก็
มันบ่ทันหมู่ดิ
อิหยังก็
เฮ็ดจังได๋ก็
ข้อยสิแล่นขึ้นเวทีค่ะ
แชร์กดไลค์กด Subscribe ครับนะครับ
ประการ
ช่วยกันครับ
ประการฮู้ว่ามันว่าจั่งใด มันว่าสิแก้ผ้า ย้านเขาเจ้าถ่าย
เนี่ยพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สิแล่นขึ้น แล่นขึ้นเวทีมันนะ
บอดรถบอดรถบอด
ใส่รถบัสใส่
มาเดียวไปซื้อตลาด
โอ้
มาเดียวก็แบบเปียว
แล้วแปลวแล้ว
เจ้าตั้งหัวข้อเกี่ยวกับความฝันแม่นบ่ แม่นบ่
สิว่าพูดไว้ต้องข่อยยังได้นี่
บ่ ข่อยสิตั้งหนีจากเจ้า มันยังบ่ได้ไปทางเดียวกันนะ บอดมาลูกไปเลย
พี่มาเดียว
บอดลงรถ
พี่เดียว
บอดอยู่บอดนอน
ฝากติดตามช่องน้องชายด้วยนะครับ นี่ครับผม คือเฮ็ดหน้าดีๆแหน่ เขาเจ้าดีใจได้นี่ เพลงกำลังติด
ดีใจ
คือบ่ปากบ่เว้า
แล้วมันก็ขึ้นมาสองมาหนึ่งอะ
แม่ว่าขอให้ดันเป็นหนึ่งนะ
ก็สิไปว่าหนึ่งเนาะ
หนึ่ง โอ้โห
ไป เข้าไปคอมเมนต์เร็ว
เข้าไปคอมเมนต์นั่นกับพี่น้องแหม เฮาสิได้ FC เฮาอีกตัว
ดันๆ พี่น้อง
ช่องเฮาก็ไปแบบโซเลกับเพิ่น
ไปแม่ เข้าไป
เฝ้าดัน กำลังเข้าครับ กำลังเข้ากำลังเข้าครับ
เข้า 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 นี่ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ที่เขาคอมเมนต์มาไปตอบไป
ตอนนี้ 300,000 แล้ว 300,000 แล้ว
นี่ครับ ยังสามในมาแรงอยู่ครับ ตอนนี้ลุ้นนะครับ หนึ่งในมาแรงนะครับ คันหนึ่งในมาแรงนี่
อย่าเพิ่งบอกไป
บ่รอดหรอกวะ
เราก็ไปก๊อปวางวางวางขอบคุณ อ่านก๊อปวางก๊อปวาง
ครับพี่น้อง
สามารถคอมเมนต์ได้ใช่ไหมครับ
เอา
ไปคอมเมนต์เลยว่าเธอไปตอบไป
ครับพี่น้อง เนี่ยตอนนี้เราก็อยู่บ้านสาวน้อยนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามคืนก่อน ตอนนี้ทางแดนเซอร์ก็กำลังซ้อมนะครับ แต่บ่สามารถถ่ายบรรยากาศได้นะครับ พี่น้องครับ โอ้ย มันสิแนมเห็นผมบ่เนาะ แนมเห็นเจ้าของบ่ ครับ จั่งใดก็อย่าลืมฝากทุกท่านติดตามช่อง YouTube ของตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official ด้วยนะครับ เป็นช่องเปิดใหม่ครับพี่น้อง ช่องน้องใหม่ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้นำกันและกันครับ นะครับ วันนี้เราจะมาลุ้นว่าบักเงาะน้อยจะได้ถอด <coughs> โซ่งแก้ผ้าแล่นอ้อมโดมบ่นะครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีครับ
มาสำหรับคลิปนี้